Superman Action Comic one thousand Superman Superman to Earth from Krypton อุ้ยเล็ก <laughs> ไม่มีใครเลย โอเค ไม่มีใครเลยเนี่ยสักคนหนึ่งก็ไม่มี สักคนหนึ่งนะมาอ่ะคนหนึ่งสวัสดีครับแหมกำลังเหงาเลยหนึ่งคนหนึ่งไลค์ขอบคุณครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะฮะ สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้ก็มาเปิดประเดิมกันเป็นคลิปแรกนะครับ stream แรกของปี นะครับในวันที่หนึ่งมกราคมนะฮะ เมื่อวานเนี่ยว่าจะรีวิว แต่ว่ามีงานด่วนมาต้องออกไปตรวจสถานบันเทิง เออ นะครับพี่ไม่ตำรวจนะเป็นเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข นะครับต้องไปตรวจมาตรการโควิดอะไรไปตรวจก็เลยกลับมาก็เลยหลับเลย นะวันนี้ก็ วันนี้ได้โอกาสแล้วก็เลยมารีวิวงานแม็กฟาเรน เป็นกล่องแรกนะครับที่พี่จะจัดมาที่พี่จะจัดแรก ที่พี่รีวิวนะที่ซื้อไว้สามกล่องนะแต่ว่าจะรีวิวหรือเปล่าเดี๋ยวดูไปก่อน นะครับนี่ขอรีวิวกันนี้ก่อนนะครับก็ไปหาข้อมูลมาแล้วนะว่า ตัวเนี้ยมาจากเว็บแรกเลยของแม็กฟาเรนที่ลงขายนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบ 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 ใช่ สองพันยี่สิบ ประมาณกลางๆปีถึงปลายปี นะแล้วก็ต่อเนื่องมาในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ก็ดูแล้วน่าจะต่อไปในปีอ่าต่อต่อไปในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ปีที่แล้วตอนปลายปลายปีเนี่ยก็มีงานแม็กฟาเรนเข้ามาขายแล้วนะ นะครับพี่ก็ได้ซื้อไว้บ้างแต่นี่พี่ซื้อจากใน Facebook มีคนมาขายนะครับก็มี กลุ่มแม็กฟาเรนกลุ่ม figure ต่างๆนะก็มีงานแม็กฟาเรนลงขายอยู่เรื่อยๆนะแต่ดูแล้วน่าจะเป็นงานที่มาจากจีนนะ งานที่เข้าไทยนี่มัน wave หลังๆละเออไม่หลังๆ ไม่ถึงกับล่าสุด แต่ว่ามันไม่ใช่ wave แรกๆนะ แต่นี่เป็น wave หนึ่งเลย นะครับ ก็ ตอนแรกไปดูไม่ค่อยเท่าไหร่ ข้างในเป็นรูป comic นะฮะ นะยี่สิบสอง point of articulation McFarlane นะครับ DC Multiverse นะกล่องใหญ่ ใหญ่กว่า Marvel Legends นะ ราคาก็ตกประมาณ พันนิดๆนะฮะ ที่ที่ห้างก็ประมาณพันสอง DC Multiverse สเกลเจ็ดนิ้ว อันนี้เป็น Superman นะครับ เป็น Action Comic หนึ่งพัน ฉบับที่ หนึ่งพัน ก็มีความคิดว่าจะเก็บ Batman Action Comic หนึ่งพัน แต่ว่ายังไม่เห็นใครขาย นะครับ เอามาคู่กันนะก็คือ Batman Superman นะครับ แต่ก็ไม่ได้รีบอะไร ก็เจอเมื่อไหร่ก็คงซื้อนะครับ Superman DC Multiverse ก็คือ อ่า นี่ไง ภาษาจีนพี่ว่าภาษาจีนนะไม่ภาษาญี่ปุ่นหรอก นะครับ ก็เป็นรูปจาก comic นะครับ ฉบับที่ หนึ่งพัน ของ Action Comic นะครับ แล้วก็ในตอนนั้นที่มีออกก็มี Batman Animate นะฮะ แล้วก็ อ่าซุปเอ้ย Superman Animate <laughs> แล้วก็ Superman ที่เหมือนกับกันดั้มเลย แล้วก็ Batman นะ Batman Who Laughs แล้วก็รถน่าจะเป็น Batmobile นะครับ ไอ้ wave พวกนี้ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะมีพวกส่วนประกอบเป็น Batmobile คันเล็กๆมาให้นะครับพี่ก็คงไม่ได้ ตามเก็บขนาดทุกแบบทุกเอาเลือกเฉพาะตัวที่ชอบนะครับสำหรับงาน McFarlane เพราะว่ามัน เอามาสามกล่องแล้วโอ้โหกล่องใหญ่เว้ยเนื้อที่เก็บนี่คงเยอะ เพราะว่าพี่เป็นคนที่ ไม่ได้ทิ้งกล่องนะครับ คือรีวิวเสร็จแล้วก็เก็บกลับเข้าไปในกล่องนะฮะก็เลยแบบใช้พื้นที่เยอะนะเนี่ย คิดดูสักสิบกล่องเนี่ยโอ้โหเต็มแล้ว <laughs> ก็เลย scope เอาที่ชอบดีกว่านะก็ตัวต่อไปที่ซื้อก็คือน่าจะเป็น Lex Luthor สองเวอร์ชันนะครับ แล้วก็ อ่า อะไรตัววะ ลืม <laughs> นะค่อยๆซื้อไม่รีบนะไม่รีบ อ่าเดี๋ยวมาดูกันสำหรับการ์ดดูไปยังดูไปแล้วนะ นะครับ ก็จะมีมีการ์ดมาให้นะของแถมมีการ์ดหนึ่งใบแข็งๆนะครับ ก็เสพเก็บหาสมุดสะสมมาเก็บก็ได้นะ แต่พี่คงเก็บไว้ในแพ็คเหมือนเดิม นะครับแก๊สแก๊สการ์ดแก๊ส <laughs> Superman Action Comic หนึ่งพันนะแต่พี่ดูแล้วหน้าไม่ไม่เห็นเหมือนเลย <laughs> หน้าตัว figure หล่อกว่าว่างั้นเถอะนะฮะสองไลค์ไอ้สองคนหนึ่งไลค์ของครับ มาดูกันต่อ ดูกล่องไปแล้วนะอ่าดูมือมือมือแถมเลยแล้วกัน มือที่แถมมาเนี่ย นะครับ มือขวาจะเป็นมือสำหรับ สวัสดีครับ ใครเอ่ย อ่าอ่าสวัสดีนะ เป็นมือสำหรับถือปืนนะ ถือปืนถืออาวุธอะไรเงี้ย ซึ่งพี่ว่ามันไม่เหมาะกับซูเปอร์แมนเลย แต่ก็โอ้โห ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย พี่ว่าน่าจะมีกำปั้นมาให้ปั๊บกำปั้นขวามาให้สักอันหนึ่งนะฮะเขามีเป็นกำปั้นซ้าย เพราะว่าซูเปอร์แมนเพื่อมันเหมาะกับกำปั้นมากกว่า นะครับ ก็เป็นมือถืออาวุธมาสักหนึ่งอันนะครับ ก็ มือถืออาวุธไม่ไม่ว่า แต่ว่าแหมทำไมไม่มีมือกำปั้นขวาวะนะ จริงๆ อันนั้นเป็นมือบินก็โอเคนะครับ flying pose บินก็โอเคละขาด อีกมือหนึ่งนะ เป็นมือขวาก็ไม่รู้จะไปหามือจากใครนะฮะ จากซูเปอร์แมนตัวใหม่ก็กำปั้นใหญ่กว่าคนละไซส์ และคนละสีด้วยนะฮะ ก็มีของแถมที่เป็นอุปกรณ์มือเปลี่ยนนะสองมือนะ แล้วก็มี ที่ที่ว่ามันเจ๋งมากคือ figure stand นะครับเนี่ย ซึ่งพี่เอาออกจากกล่องมาพี่แน่นอนเลยพี่เอามาจับท่า pose บินเลย <laughs> นะครับคือซูเปอร์แมนเราต้องบินได้ นะครับ ก็ประมาณนี้ที่พี่จัดท่าแบบคร่าวๆนะก็กำลังบินนะครับ ดื้อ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 บินนะ pose บิน ถ้าจะไปวางไว้ในตู้ก็คงจะท่านี้แหละครับ เป็นซูเปอร์แมนท่าบิน นะแล้วก็เดี๋ยวมาดูตัว figure stand กัน โอเค แต่ว่าพี่อ่ะ นะสำหรับตัว figure stand เนี่ยมันมีแบบ อ่าปรับท่าได้ ปรับได้แต่ว่าพี่มีความเสียวๆ <laughs> นะก็คงไม่หักง่ายหรอกมั้งแต่พี่มันเสียวอ่ะ นะครับสำหรับ อ่าด้านเนี้ย งอเข้ามาได้คีบได้นะ แต่ว่าด้านนี้มันแข็ง แต่พี่ดูแล้วดูเฟืองแล้วมันน่าจะน่าจะขยับได้ทั้งคู่แหละแต่อันนี้มันแข็งมาก แล้วพอพอเราบิดแล้วมันมีการโยกโยกได้เนี่ยมันเสียวหักมากเลย <laughs> เพราะฉะนั้นถ้ามันงอไม่ได้พี่ก็ไว้อย่างเงี้ย แต่พี่จะใช้อันนี้คีบแทน นะก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด นะครับ ก็จะเป็นสองชิ้นเอามาติดกันนะฮะถอดได้ไหม ค่อนข้างแข็งนะใส่เข้าไปแล้วอ่ะ นะครับ ขอไม่ถอดแล้วกัน ประกบเข้าไปแล้วแน่นมากก็คงจะเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าถ้าคนที่ไม่ประกอบก็เอาเฉพาะแท่นใสๆนี่เป็นแท่นวางก็ได้นะมีที่ติดนะ น่าจะดึงได้แหละ แต่ว่าเสียวอ่ะนะฮะเสียวหัก เพราะดูแล้วมันก็ เป็นชิ้นส่วนใสที่มันก็ไม่น่าจะแข็งแรงมากมาย นะครับ แต่ว่ามันเป็นของแถมที่เจ๋งนะ นะครับสำหรับโพสท่าบินนะฮะ หนึ่งคนหนึ่งไล่ ฮะ เสียวหักใช่ <laughs> เสียว แต่ว่าก็ขอเล่นแบบเบามือแล้วกันคือถ้าพี่จะเก็บพี่คงไม่ถอดมาละ พี่คงจะเก็บแบบนี้เข้าไปเลยนะ เสียวถอดมาหักป๊อก โอ้โห เอากาวตาช้างแปะนี่หนาวเลย โอเคนะครับแหมก่อนจะมารีวิวเนี่ยพี่จับบิน โอ้โห แบบฟินอ่ะ ฮะเขามีอารมณ์นั้นกันบ้างแหละนะฮะ จับบินไปแบบ ไม่มีใครรีวิวแบบพี่หรอก <laughs> บินมานะฮะ โอ้โห แบบมันมาก นะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันสำหรับซูเปอร์แมนตัวนี้นะฮะ ว่าสเกลเขาสูงแค่ไหน นะครับดูเสียงลั่นเอ็ดอัดเอ็ดอัดเนี่ย คือตัวนี้มันมีข้อข้อบกพร่องอะนะ อย่างมือขวาไม่ใช่กำปั้นนะครับ แล้วก็ จุดขยับตรงนี้มันเป็น single joint นะ แต่ว่าพี่ก็ นั่นไป นะจับจับมันดูแล้วพี่โอเคตัวนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่ผิดหวังที่ซื้อมันมานะครับ มันก็ต้องมีจุด ดีจุดเสีย นะคือแต่พี่ว่ายืนยากกว่า ตัวเนี้ย นะครับพี่เล่น Marvel Legends เล่นอะไรมาเนี่ย Marvel Legends น้ำหนักไม่เยอะเท่านี้นะ ตัวนี้มีน้ำหนักนะครับ โดยเฉพาะ ตัวผ้าคลุมที่เป็นยางนี้ก็หนักแล้วนะตัวทั้งตัวนี้ก็เลยมีน้ำหนักนะฮะ ก็เวลาจัดท่าทางยืนก็ต้องระวังหน่อยนะเดี๋ยวมาดูความสูงกันก่อนเลยในเบื้องต้น นะครับสำหรับความสูงของ figure ตัวนี้ก็แน่นอนนะอยู่ที่สเกลเจ็ดนิ้วนะ ก็ ดีไหมสำหรับคนที่คุ้นเคยกับสเกลหกนิ้วหรือ Marvel Legends ก็จะรู้สึกว่ามันใหญ่โต นะแต่ว่าพี่จับจับมันดูแล้วพี่โอเคกับมัน เออเออดีเหมือนกันเว้ย <laughs> เพราะว่าพี่พูดตรงพี่ก็ชรามากขึ้นแล้วนะนี่มาอีกปีนึงแล้วก็รู้สึกว่าเออสายตาพี่มันก็แย่ลงนะฮะการที่เล่น figure ตัวใหญ่ขึ้นมันก็โอเคนะ มันก็จะเห็น รายละเอียดต่างๆนี่ชัดเจนขึ้นนะฮะเนี่ยมีตำหนินิดนึงเป็นรอย สีนะครับไม่เรียบตรงนี้นิดนึงนิดนึงตรงนี้สองจุดนะฮะก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเป็นเข็มขัด นะครับถือว่ามีตำหนิแค่นี้นะเท่าที่เห็นนะฮะก็ไม่ได้เพ่งขนาดนั้น นะครับเดี๋ยวมาดูส่วนของหน้ากันนะ นะครับก็ถือว่าโฟกัสได้ไหม สำหรับหน้าตานี่ถือว่าหล่อซูเปอร์แมนเลยทีเดียวถึงเห็นแต่หัวพี่ก็รู้ว่าเป็นซูเปอร์แมนแต่เพราะจะงอยผมด้านบนแต่ว่าจุดด้อยมาพี่ว่ามัน ผมมันมันอ่ะอ่ะสวัสดีครับ อ่าใครข้ามใครกันมามั่ง ตาตั้มตาตั้นใช่ไหมเออโอเคสวัสดีนะทุกคนเออตัวมันเล็กพี่มองไม่ค่อยเห็น นะครับก็ มันมันนะถ้ามันด้านๆพี่ว่าน่าจะโอกว่านี้นะผมมันมันแวบเลยหรือว่าซูเปอร์แมนเขาใส่น้ำมันมา <laughs> ใส่น้ำมันใส่ผมอะไรเงี้ยนะ <laughs> นะครับหน้าตาก็โอเคนะตัวนี้ก็ไม่มีสีเลอะอะไรนะครับตาเตอก็หล่อนะคิ้วเคิร์ล ใช้ได้นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ตัว S ก็เงางามเลยเงาวับเลย นะฮะ อยากเลยนะ อยากมีกล้ามเหรอเล่นกล้ามเลยพี่ก็มีบ้างแต่ไขมันมันบดบัง <laughs> นะครับตัว S เนี่ยแบบเงาแบบงามมากนะฮะ เออ คือพี่มี figure ซูเปอร์แมนมาเยอะเหมือนกันแต่ว่าตัวเก่าๆพี่มันจะเป็นแบบสกรีนนะ เป็นทำสีแต่ตัวนี้เป็นลักษณะแบบปั้นปั้นลายนะ เป็นปั้นนูนแล้วก็ประกบเข้าไปนะฮะก็ดูดีเหมือนกันมีมิติดี นะเข็มขัดก็มีความคลาสสิกผสม modern นะฮะแต่ว่ามีที่ช่อง YouTube เขาบ่นกันว่าไม่มี S ตัว S ที่ข้างหลังเนี่ย ซึ่งพี่ก็ว่ามันมีหลายเวอร์ชันที่ไม่มีตัว S ที่ข้างหลังนะพี่ก็เฉยๆ นะครับมีก็ดีไม่มีก็ช่างมันแต่ว่าดู มันมีความคลาสสิกนะฮะคือเข็มขัดนะครับนุ่งกางเกงในออกข้างนอก นะซูเปอร์แมนนุ่งกางเกงในออกข้างนอกนะครับความล่ำสัน ก็ ถือว่าเพรียวๆนะไม่ได้ไม่ได้ล่ำบึกเหมือนกับซูเปอร์แมนเวอร์ชัน Rebirth นะที่พี่ซื้อมานั้นล่ำๆนะ ก็โอเคยังไงพี่ก็โอเคกับตัวนี้ นะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็โอเคเก็บเดี๋ยวจะไปหาแบทแมนอีกตัวหนึ่ง นะครับตรงข้อเท้าเนี่ย งานนี้มีหลายคนที่เจอแล้วข้อเท้ามันหลวมนะแต่ตัวนี้พี่ว่าก็ โอเคนะแต่ต้องจัดกันหน่อยเพราะว่าไอ้ผ้าคลุมมันมีน้ำหนัก จัดกันหน่อยมันก็จะยืนได้นะโอเคไม่มี ปัญหาในเรื่องของการยืนแต่อย่างใด นะครับ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องจุดขยับกันนะครับจุดขยับก็ ตัว <laughs> เจ็ดนิ้ว นะครับหัวก็นี่ เงยได้ เนี่ยเต็มที่ได้ของพี่ได้เท่านี้นะพี่ไม่รู้คนอื่นได้มากกว่านี้ไหม คือแบบ เวลาทำท่าบินมันก็จะได้แบบ เนี่ยมันน่าจะได้มากกว่านี้แต่รู้สึกว่าตัว Rebirth จะได้มากกว่านี้ ขยับได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็ก้มลง นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนได้รอบแหละนะครับแต่ว่าหมุนรอบไปทำไม นะเราหมุนซ้ายหมุนขวานะหมุนรอบไปข้างหลังมันผีแล้ว นะส่วนมากรีวิวพี่ไม่เคยหมุนรอบให้ดูเลยนะครับแค่บิดซ้ายบิดขวา เท่านั้นพอละนะครับแล้วก็สำหรับตัว ผ้าคลุมก่อนนะครับก็มีความแบบ เป็นพลาสติกแข็ง นะครับตัวเนี้ยเป็นตัวถ่วงน้ำหนักแล้วก็จะทำให้มัน ยืนได้ง่ายไหมก็ก็ต้องถ่วงน้ำหนัก นะครับแต่ว่ามันมันน่าจะน่าจะเป็น พี่นึกว่ามันจะนิ่มกว่านี้นะแต่นี่มันก็แข็งแต่ก็มันก็มีความยืดหยุ่นได้บ้างนะ นะครับก็ยกขึ้นมาได้นะด้านหลังนะเป็นแบบนี้นะ ข้างหลังในผ้าคลุมก็ยังรายละเอียดสวยอยู่ นะครับก็ ก็พอได้แต่พี่อยากให้มันนิ่มกว่านี้ นะแต่ว่าถ้าเป็นผ้าเลยพี่ก็คงแบบ เออไม่รู้ดิก็ชอบผ้าไปเลยก็ชอบแบบนี้ก็ชอบที่ว่ามันไม่ไม่ เออไม่ลุยไม่อะไรแต่พี่อยากให้มันนิ่มกว่านี้นะครับนี่มันเพื่อมันแข็งไป แต่ก็ดีนะที่มันไม่ใช่แบบพลาสติกแข็งเป๊กงอไม่ได้เลยอันนี้มันยังพอได้บ้างเป็นยางๆนะ นะครับแต่ก็ยัง ยังหนัก <laughs> ทำให้มันหนักนะใช่ไหมเออ แล้วก็ส่วนของต้นแขนนะครับกางได้นี่ นะครับเป็นไงกางได้นี้เลยนะแล้วก็ มีจุดขยับด้านในเนี่ยนะครับ ดันเข้าไปได้นะครับดันออกมาได้แล้วก็ โยกไปหลังโยกมาหน้าได้โยกขึ้นโยกลงนะครับเป็นจุดขยับที่เจ๋งมากนะ เจ๋งมากเลยอ่ะนะจริงๆนะครับแล้วก็แข็งแรงด้วยนะ แล้วก็ส่วนของข้อศอกนะครับอันนี้เป็น single joint นะครับซิงเกิลคือจะงอได้แค่นี้เก้าสิบไม่สามารถงอมาติดนี้ได้แต่ว่าตัว Rebirth เนี่ยจะเป็นอ่า double joint นะครับแต่ว่า Superman single joint ก็โอเคอยู่นะฮะ โอเคอยู่ แล้วก็ส่วนของหน้าอกนะ งอขึ้นงอลง บิดซ้ายบิดขวาดูแล้วเป็น ball joint นะครับส่วนของเอวก็มีด้วยนะฮะเอว นะครับแต่ว่าจะจะขยับได้ไม่มากนะเอวเอวก็ขึ้นลงได้ นะครับนะถือว่าโอเคนะจุดขยับเอว แล้วก็ตรงนี้มี bicep ด้วยนะครับนี่ bicep นะ แต่ว่า bicep จะแน่นหน่อยนะ bicep แล้วก็มาที่ส่วนของ ขานะครับก็กางออกไปได้ปึ๊บปึ๊บนี่อย่างนี้เลยนะครับเห็นเลยเป็นเฟืองนะ แต่ว่ามันจะ ไม่สามารถ บิดซ้ายบิดขวาได้บิดแยกต้นขาไม่ได้ไม่ได้เลย นะครับได้แค่ไปข้างหลังไปข้างหน้า แล้วก็กางออกไปนะครับแต่ว่าบิดตรงนี้ไม่ได้นะเป็นเฟืองแบบบังคับแบบนี้นะฮะแล้วก็ส่วนของ เข่านะครับก็เป็น double joint นะเอ็ดเอ็ดอัดอัด <laughs> โอ้โหอึ๊บอึ๊บแน่นมาก นะครับประมาณนี้นะสำหรับเข่า มันได้อีกนะแต่ว่ามันแน่นเดี๋ยวขอหน่อย แน่น เข่าด้านบนโอ้โหแน่นมาก คือถ้าเกิดว่ามันมันไม่ค่อยไปพี่แนะนำไปจุ่มน้ำร้อนก่อนนะ นะครับด้านบนก็ได้ด้วยนะแต่ว่ามันงอมาไม่ได้ นี่มันแน่น โอ้อันนี้ได้ข้างข้างขวาได้โอเค นะครับเนี่ยได้ประมาณนี้ นะครับแต่ว่าข้างซ้ายมันข้างบนมันติด ก็ แน่นมากก็เดี๋ยวต้องไปจุ่มน้ำร้อนก่อน นะครับ นะโพสท่าแบบนี้ แต่ว่าความที่เคยเล่น Action Figure มาเนี่ย ส่วนมากอย่างของ Mattel ก็จะมีจุดตัดตรงนี้นะฮะ หรือว่าเป็น ball joint อะไรเงี้ย แต่ว่างานของ McFarlane จะไม่มีจุดตัดตรงหน้าขาทำให้ขยับ อย่างนั้นไม่ได้นะ ก็รู้สึกเออเว้ยมันน้อยไปนะ นะครับ ตรงนี้เลยนะ ฝาก McFarlane หน่อย ช่วยทำให้หน่อย ชอบอ่ะคืออยากให้มันบิดขากะแบบบิดอย่างนี้ได้ด้วย นะฮะ นะ McFarlane นะครับ แล้วก็มาที่ส่วนของข้อเท้า นะครับ นี่เท้าขึ้นลง นะครับ แล้วก็เป็น ขึ้นลง แล้วก็บิดได้นะครับ บิดได้สามร้อยหกสิบนะ หมุนได้สามร้อยหกสิบแล้วก็ปลายเท้าเปิดได้ด้วย นะครับ นี่ปลายเท้า โอ้ตอนนี้เจ๋งอยู่ นะครับ มีแค่จุดขยับตรงต้นขานี่เองนะ ก็ขอให้ งานต่อๆไปนะ ขอให้มีหน่อยเถอะ อยากให้มีอ่ะ ไม่รู้ดิ เคย เคยเล่นแล้วมันขยับต้นขาได้ แล้วตัวนี้มันไม่มีอ่ะครับ นะครับ สำหรับไอ้ double joint ตรงข้อศอกก็ งั้นๆนะพี่ไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่ นะครับ แต่เป็นบางตัวเท่านั้นที่ต้องมีอย่างซูเปอร์แมนคงไม่ต้องอ่ะ นะครับ โอเค เดี๋ยวขอท่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนมือนะฮะ นะครับ ก็ถือว่าเป็นซูเปอร์แมนที่สวยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว จะต้องไปจุ่มน้ำร้อนหน่อยสำหรับอ่าเข่าเข่าซ้ายนะ เพราะว่ามันแน่น นะครับ อืม นะครับ ก็คือแบบถ้าเกิดใครตรงไหนขยับไม่ไปพี่แนะนำให้ไปจุ่มน้ำร้อนก่อนนะ แล้วค่อยขยับนะครับ เพื่อว่ามันเผื่อว่าสีมันติดหรืออะไรเงี้ยมันจะได้หลุดก่อนนะ ไม่งั้นอาจจะหักได้นะฮะ แต่ก็ไม่ได้หักง่ายๆนะ แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทนะครับ ขยับตัวไหนไม่ไปก็นิ่งไว้ก่อนนะไปจุ่มน้ำร้อนก่อน นะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูเรื่องของการเปลี่ยนมือนะฮะ นะ กลับมามือก็เสียดายอีกแล้ว <laughs> เป็นมือถืออาวุธ ถือปืน ปืนเลเซอร์อะไรมาแทนนะ แทนที่จะเป็นกำปั้น มีไม่ว่ามือเนี่ย แต่ขอแบบมือกำปั้นขวาสักมือเลยนะ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีเวอร์ชันสองออกมาไหมนะครับ ถ้ามีก็ขอให้เป็น มือถือกำปั้นมาด้วยนะฮะ โอเค โอเค มือเนี่ย เปลี่ยนง่ายมาก <laughs> ง่ายมาก ง่ายมากๆเลย นะครับ เนี่ยดึงออกมาง่ายๆเลย เปลี่ยนง่ายมากๆ แล้วก็แน่นหนาด้วยนะครับ มันมีแบบตุ่มๆไว้สำหรับเป็น นะครับ แต่ว่าเห็นกำปั้นของมือขวามือซ้ายแล้วแบบแหม จริงเลยว่ะ ถ้ามีกำปั้นมือนี้ด้วยจะงามมากๆเลยอะนะฮะ นี่ เติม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  นะครับ เป็นไงท่าไหนก็เท่อะโอเคนะ นะครับโอเคนะที่ยังมีกำปั้นซ้ายมาให้ <laughs> ก็มาโพสท่าแบบนี้ได้บินแล้วก็ ชก เดิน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  เดิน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  โอเคครับนะก็ประมาณนี้สำหรับ ซูเปอร์แมนบุรุษเหล็ก นะครับ โอเคนะฮะก็จบสิ้นไปสำหรับการรีวิวนะ รีวิวกากๆนะครับก็สำหรับตัวนี้นะเออ อืม หนึ่งคนสองไลค์ให้คะแนนหน่อยสำหรับปีใหม่ปีแรกนะฮะ จากคะแนนเต็มสิบนะครับ เต็มสิบเลยนะพี่จะหักไปเรื่อยๆพี่ขอหักหนึ่งคะแนนจาก มือนะฮะพี่พี่เสียดายว่า ทำไมถึงไม่มีมือ กำปั้น มือขวามานะเสียดายหักค้อนหักหนึ่งคะแนนเก้านะครับแล้วก็จะหักตัวไหนอีกไหมคะแนน โอเคเจอละจุดที่พี่ขอหักอีกหนึ่งคะแนนนะฮะก็คือเรื่องของ เพราะพี่เห็นตัวใหม่ๆเนี่ยอย่างตัวบอลของข้อมือด้านในเนี่ยเขาจะเป็นสีเนื้อ นะครับแต่ตัวเนี้ยเป็นสีน้ำเงินนะครับซึ่งมันก็แหม เลยดูไม่ค่อยสวยนะครับคือเนี่ยดูอย่างเงี้ย กับมือที่ใส่เข้าไปกับตัวบอลด้านในนะจะเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมถ้ามันเป็นสีเนื้อเนี่ย มันจะดูดีกว่านี้มากนะครับก็เสียดายมากที่มันเป็นแบบ เป็นสีน้ำเงินนะฮะซึ่งตัวใหม่ๆบิสโลเองก็ยังเป็นสีเทาเลยกับมือมันนะมัน match กันนะฮะก็ เสียดายตรงนี้นะฮะสองจุดนะที่พี่หักนอกนั้นเนี่ยพี่โอเคกับมัน นะครับ figure stand ถึงจะ <laughs> หยอกแยกหยอกแยกไปหน่อยก็ แต่มันเป็นของแถม นะเขาจะไม่แถมก็ได้ใช่ไหมเขาจะแถมให้ฐานยื่นก็ได้ นะการ์ดเกิร์ดอะไรนี่ก็ธรรมดาเฉยๆ นะฮะสรุปแล้วก็คะแนนเต็มสิบนะฮะพี่ให้ซูเปอร์แมนตัวเนี้ยแปดคะแนน นะครับแปดคะแนนถือว่าสูงไหมพี่ว่าโอเค สำหรับคนรักซูเปอร์แมนนะอยากจะเก็บซูเปอร์แมนที่ตัวแบบเต็มไม้เต็มมือสักตัวหนึ่ง นะฮะเรียกว่าเต็มไม้เต็มมือไหมได้อยู่นะแน่นๆอยู่นะหนักๆเลยนะ ก็ ให้ความรู้สึกแน่นหนากว่างาน Marvel Legends นะฮะก็ไม่ได้ดูถูกเหยียดหยาม Marvel Legends แต่อย่างใด แต่ว่าความเปรียบเทียบรู้สึกแบบ แน่นหนาและความคุ้มค่าของราคานะครับพี่ว่า ได้ นะไม่ใช่เดอะต้นฮีโร่นะ <laughs> เปรียบเทียบความคุ้มความอะไรเอาความรู้สึกเป็นเป็นใหญ่ความรู้สึกเป็นใหญ่กับราคาแค่พันนิดๆที่พี่ได้มาถือว่า perfect เยี่ยมนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะใครที่สนใจ ดี ซี แล้วอยากเปิดไลน์นะครับรู้สึกว่า ง่ายๆสาย ดี ซี เนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเนี่ย เราเนี่ยเรียกว่าเราแล้วกันเพราะพี่ก็สาย ดี ซี นะแต่จริงพี่สายทุกสายแหละ รู้สึกว่าของมาให้เราเก็บเนี่ยน้อยมากนะครับซึ่งมีลายหลักของ Marvel ก็คือ Marvel Legends ของ Hasbro ซึ่ง ออกได้หนักหน่วงแล้วก็เยอะแยะมากมายแต่ตอนเนี้ยถึงเวลาที่สาย ดี ซี จะมีของให้เก็บแล้ว นะครับก็คือลาย DC Multiverse ถึงจะเป็นเจ็ดนิ้วก็เถอะ พี่ว่ามันน่าสนใจกว่างาน Mattel ที่ผ่านมานะ นะส่วนตัวความคิดพี่นะพี่ว่าทำออกมาได้ดีนะฮะ แต่ว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละที่บางบางอันที่มัน มีข้อบกพร่องมีอะไรเราก็ข้ามข้ามมันไปเก็บเฉพาะตัวที่ชอบไม่ต้องไปเก็บกวาดทุกตัว นะฮะแต่ก็พี่ก็อย่างว่าพี่ก็จะเก็บเฉพาะตัวที่ชอบสำหรับ ลายของมา DC Multiverse ของ McFarlane นะครับของลุงท็อต นะ นะครับก็ถ้าเป็นไปได้นะช่วงวันหยุดเนี่ยจะรีวิวอีกสักสองกล่องนะครับที่ซื้อมานะสำหรับลาย DC Multiverse นะครับจาก McFarlane นะ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye. Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนนะครับ ดืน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